ชมรมเซิร์ฟสเก็ตยูทูบแห่งประเทศไทยทุกคน เราจะมีการแข่งขันกันสำหรับคนที่แพ้นะครับจะต้องทำการสูญเสียบอร์ดให้กับผู้ชนะ โอเคทุกคนนะเปิดคลิปครับผมนี่คือชมรมเซิร์ฟสเก็ตยูทูบแห่งประเทศไทยทุกคนวันนี้ครับเราวางแผนกันจะมาแข่ง pump track นะครับที่อี
ครับ
เอส ซี ปะที่นี่นะครับ
ครับ
ที่ปทุมธานีครับนะครับมากับพี่พีทนะครับแล้วก็มีน้องโรเตอร์นะครับ
ใช่ อืม เราเล่นกันอยู่
เนาะ
สวัสดีครับผมน้องโรเตอร์ครับผม
ตอนตอนแรกจะไม่แข่ง
เออ
นะแข่งว่าใครเร็วกว่ากันนี่เตรียมพร้อมเลยบอกพี่พีทอ่าผมขอยืมจักรยานด้วยได้ไหมครับนะ
เออ
จะบี
ว่า
เอ็ม เอ็กซ์ โชว์
เออจะแบบเล่นอันนี้แล้วเล่นกับจักรยานปรากฏว่าอ่าเรากำลังซ้อมไปสักพักนะครับเอกก็ยังเล่นไม่เป็นทับทิมก็ยังไม่ค่อยคล่องอ่าอันนี้พอได้แล้วอ่าบอส
ตีลังกา พอได้อะไรพี่
ที่พอได้แล้ว
บอสกีรติก็ผ่านโค้งแรกยังไม่ได้เหมือนกัน
พอเกิดเหตุการณ์พอเล่นไปสักพักอ่าช้างม่วงนะครับช้างม่วงโอ้ยมาเลยเล่นอย่างดีฟอร์มเขาเล่นแบบหลายรอบเลยมีครั้งหนึ่งพอจะลงนะครับเป็นช่วงที่แบบกำลังจะออกจากบอร์ดเป็นยังไงครับเล่าเหตุการณ์หน่อย
เหตุการณ์คือช้างม่วงกำลังจะออกจากบอร์ดแล้วจังหวะมันเร็ว
อืม
แล้วช้างม่วงบอร์ดมันเลยไปแล้วมันเหยียบปั๊บจริงๆเราจะจับแบบนี้ได้ใช่ไหมแต่จังหวะที่ม่วงจับขึ้นมาปุ๊บดันไปชนนิ้ว
เออ ปรากฏว่า
เป็นอย่างในภาพที่เห็น
เป็นอย่างในภาพที่เห็นนะทุกคน ทุกคนครับเรามาถ่าย surfboard ครับนะครับตอนนี้นิ้วหักครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ม่วงเจ็บมากไหม
อ่า
ไปไปไปโรงพยาบาลครับ
ตอนนี้น่าจะชาอยู่
อืมอ่ะทำไมกันโอเคครับทุกคน อันตรายครับ safety ต้องดีครับทุกคน
ใช่ครับ ไปครับไปครับ
อือฮึไปโรงพยาบาลก่อน เราก็เลยเปลี่ยนแผนเพราะว่าถ้าเราเล่นด้วยความแบบเสี่ยงเกินไปน่าจะ
เดี๋ยวจะบาดเจ็บ
ไม่ปลอดภัยนะครับมาฝึกทักษะก่อนนะครับโดยเรามีครูสาวสุดสวยครับน้องมีย่าครับนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะมา train ให้เรานะครับผมอะไรนะ
เพราะว่าน้องมิย่าเนี่ยสอนแค่ชั่วโมงต่อชั่วโมงเป็นหมดเลยผมอยากรู้
ใช่น้อง
อืม
เหมือนกันว่า
สอนเก่งมาก
คนที่ไม่เป็นเนี่ยผมเนี่ยชั่วโมงนึงจะได้ไหม
อ่า
เอกกิรติพร้อมพิสูจน์แล้วครับตอนนี้
เฮ้ยไปอยู่ค่ายเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
อยากพิสูจน์กันคนที่เล่นไม่เป็นชั่วโมงนึงจะเล่นเป็นไหมนะ
โอเคครับผ่านเวลาไปประมาณสองชั่วโมงครึ่งทุกคนนะครับจากแดดแรงๆนะครับเผาหน้ากันดำหมดแล้วตอนนี้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเอกกับทัพทิมเพิ่งจะขึ้นได้เหยียบบอร์ดวันนี้วันแรกนะครับ
ใช่วันแรก
ชั่วโมงเดียว
มากับบอร์ดใหม่ๆของเขานะครับ
เพิ่งซื้อเลยนะครับเนี่ย
เพิ่งซื้อเพิ่งซื้อนะครับก็
โอ้โห
ยาย่าขี่มาแล้วครับ
เขาเรียกว่าขึ้นมา
อ่ะเขาเรียกว่าขึ้นเหรอพี่เอานึกว่านึกว่าขี่
ขึ้น
ห้าหมื่นกว่านอนๆของผมนะฮะ
ดูดูดูลายด้านล่างหน่อย
นี่ล้อฟ้า
แฟดเดอะแฟด เดอะแฟดเดอะแฟดของทัพทีมล่ะ
ทับทิม
อันนี้สองหมื่นห้าค่ะนี่ตอนนี้ราคาจริงๆมันไปไกลแล้วแต่ว่าพี่เขาแบบว่าอยากให้แบบคนที่เอามาเล่นได้เล่นกันไง
ใช่
อ่า
อะไรก็เลยแบบไม่ได้เอากำไร
น่าจะประมาณสี่หมื่นกว่ามั้งตอนนี้
อ๋อตอนนี้
อันนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่
เจ็ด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  Smooth Star ครับ
อืม
เจ็ดเจ็ด เบามาก
อันนี้หมื่นหมื่นสามห้าร้อยครับหลักๆมันเป็นมันเป็นตัวอะแดปเตอร์มากกว่า
โอ้ตัวตัวท็อปมันเนี่ย
ตัวอะแดปเตอร์ก็คือบอร์ดจะใช้อะไรก็ได้แต่เป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้ที่ทำให้มันทำให้มันนุ่ม
เออของไม่อันเหรอครับ
พี่อัน
สำหรับผมใครเริ่มต้นนะฮะแนะนำตัวเป็นตัวนี้แล้วกันจีรี่อยู่ที่สามสี่พันบาทนะครับแต่ตอนนี้ไปเจ็ดพันแล้วบางที
นะโอเค
ต้องรีบหน่อยนะฮะ
อันนี้ผมก็ไปไกลเหมือนกันน่าจะสามสี่หมื่น
ถ้าคลิป นี้ถึงแสนไลค์พี่บี้จะซื้อบอร์ดชาแนลโชว์เพื่อน
เฮ้ย ถาม
ถ้าถึงแสนไลค์ซื้อเลยเปล่า
โอ้
บอร์ดชาแนลมีกี่คนในประเทศ
น่าจะสองสามคนเองมั้ง
เออ
พี่จะเป็นหนึ่งในสามคนนั้น
เออ
มันจะ
บอร์ดชาแนล
คือไม่มีคำจะพูดเลยไม่รู้จะเอาไปเล่นยังไงให้มันคุ้มแล้วจะแพงขนาดนั้น
มันเท่าไหร่อะพี่
สามสี่แสนแล้ว
สามแสนเก้ายิ่งกว่ารถยนต์อีกนะ
ใช่นะครับนี่เล่นเล่นประมาณนี้พออันนี้น่าจะประมาณ สามสี่หมื่นแล้วนะครับซื้อมาประมาณหมื่นแปดนะครับอ่าตอนนั้นนะครับ
เรารีบขายแล้วดิพี่ราคาขึ้นรีบขายแล้ว
โอ้โหลายขนาดนี้ราคาคงไม่ถึงมั้งที่เรามาพูดแต่ละอันเลยอันนี้ครับเราจะมีการแข่งขันกันนะครับสำหรับคนที่แพ้นะครับจะต้องทำการสูญเสียบอร์ดให้กับผู้ชนะ
พูดเหมือนยี่สิบบาทอ่ะพูดเหมือนให้กันยี่สิบบาท
จะได้ตั้งใจแข่งไงจะได้ตั้งใจแข่ง
คราวนี้ทำให้พี่พี่แพ้ครั้งหน้าพี่พี่ได้ซื้อชาแนลมา
แล้วก็ท้าใหม่ท้าใหม่
ท้าใหม่
เออ
รอบ
ไปแบ่งตังค์กัน
เออ
กลายเป็นว่าผมคุ้มสุดเลยนะ
แต่เราแต่เราจะทำการโอน้อยออกนะครับสุ่มว่าใครจะคู่กับใครนะครับโอเค
น้อย
น้อยออก น้อยออก
ไอ้ไอ้เหี้ยจ้ะโอ้ยได้บอดได้บอดแน่ๆเลยอ่ะอุ้ย
คู่นี้เก่งอ่ะเก่งทั้งสองคนเลยอ่ะเฮ้ยถ้าหนูคู่กับพานุทำไงพี่บี้บรรลัยเลยแล้ววันนี้
เฮ้ยแพ้ปิดช่องเปล่า
เฮ้ย ผมไม่แข่งกับคุณ
คุณ อันนี้ออกมาก่อนเลยดีกว่า
ผมไม่แข่งกับคุณ มา
น้อยออก อ้าว
ได้เลยได้เลย
ได้ได้พี่บอสเก่งพี่บอสเก่งอ่ะ
เอกเอกต้องสู้แล้วเอก
ได้พี่
ที่เราจะแข่งกันก็คือเอ่อเราจะทำการซิกแซกรอบขวดน้ำแล้วก็ขี่กลับมานะครับไถกลับมาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วทำการแท็กคนต่อไปทีมไหนใช้เวลาน้อยที่สุดคือผู้ชนะ
แล้วแล้วถ้าสมมติแบบว่าไถไปกลางทางแล้วเก็บขวดไม่ครบอะค่ะต้องกลับมาเริ่มใหม่หรือยังไง
อ๋อให้ย้อนนิดนึงย้อนย้อนให้ย้อน
ขวดนึง
ใช่ครับย้อนย้อน
ขวดล้มเป็นไรไหมพี่
ขวดล้ม
ย้อน
ย้อน
ย้อนย้อนก่อน
แล้วแล้วถ้าเกิดจำเป็นต้องเท้าแตะพื้นหรือไม่แตะพื้นไหมพี่
อนุโลมได้
แต่ว่าใครเร็วสุดชนะ
เร็วสุดชนะ
คุณคิดว่าคุณอยู่ต่างประเทศเหรอ
เป็นรุ่นนิวยอร์ก
โอ้โหร้อนเนี่ยร้อนยังแต่งตัวนิวยอร์กอีกเลย
<laughs> การแข่งขันครับเราจะปล่อยคนแรกของแต่ละคนจะส่งมานะครับไปแล้วก็กลับมาใช้เวลาเท่าไหร่เก็บไว้ก่อนอ่าแล้วค่อยมารวมเวลากับอีกคนที่สองรอบสองนะครับทีมไหนรวมเวลาแล้วได้น้อยที่สุดคือผู้ชนะโอเคไหมอ่าโอเค
แล้วไปคนแรก
ผมก่อนดีกว่าจะได้ให้พี่บี้รู้ว่าควรเร็วแค่ไหนผมช้าแล้วจริงว่า
สร้างมาตรฐานสร้างมาตรฐาน
คุณต้องเข้าใจผมผมเล่นแค่ชั่วโมงเดียว
โอเคป่ะ พร้อมไหมเอก
พร้อมครับ
อย่านะเอกบอร์ดเราแพงบอร์ดเราน่าจะเดือดสุดแล้วตอนนี้
เป็นแสนอ่ะ
นึกถึงหน้ายายาไว้ อย่าให้เขาเสียชื่อเสียง
ยาย่าเขาเล่นเท่มากบอร์ดตอนนี้
จริงเหรอ
เราต้องได้เราอีกทำได้
เฮ้ย
คนจับเวลาพร้อมแล้วหนึ่งสองไป
นะแป๊บขอใหม่ขอใหม่ ผิดผิด
หนึ่งสองสาม
แรงแรง ยกไป
ไปยังเนี่ย จะถึงแล้ว
สบายใจ
เอก ทางขวา ไปไหน เอกไปไหน
ผมว่ายุ่งเหยิง
ยุ่งเหยิง
เฮ้ยได้แล้ว
ยุ่งเหยิงเอ้ย
เอาใหม่ ชนเริ่มใหม่นี่
คุณเอก คุณข้ามมาตั้งแต่แรกเลย คุณเอก
อย่าเล่น
อย่าทำเล่นดิ
เอาจริงเอกทำได้
อันนี้ผมเนี่ยเล่นดิ
เอกนาทีนึงแล้วยังไม่ถึงไหนเลย
อันนี้เวลาเริ่มใหม่ไหมครับหรือว่าต่อเลยฮะ
ต่อครับ
อ๋อนาทีกว่าแล้วนะ
มามามา
ไปไหนเลย
เออบิดไปบิดบิดบิดเออ
บิดบิดเอกกลับมากลับมาเอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไปต่อไปต่อ เอาได้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยได้ว่ะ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  ได้ได้
ลำลำ
พินแคนกล่อมแดนอีสานบ้านใดมีงานต้องมีแนวงาน
เราเลยเฮ้ยลำว่ะลำว่ะ
กลับมา
เอกกลับมากลับมากลับมาหมุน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 อ่ะกลับมากลับมา
กลับมา เดี๋ยวมีเวลาเดินอยู่เวลาเดิน
เดินอยู่เอากลับ
เวลาเดินเวลาเดิน
ไม่น่ารอดทุกคน ไล่เอกว่าระวังล้ม เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเฮ้ยเนี่ย
เขามากเลย
ไถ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 นิดนึงเร็ว โอเค
ทีต่อไปทีต่อไป
โอเคเยี่ยมมาก โอ้ยไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์อย่าไปโชว์อย่าไปโชว์ผมเขิน
ไอเราไม่รู้จะทรงตัวยังไงไอเราก็น่าจะลำได้โยกเลย
เลิกเลิกเล่นเซิร์ฟไปลำไปลำดีกว่าน่าจะใช่น่าจะใช่นะ
เฮ้ยจะได้ไหมพี่ชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้
เฮ้ยได้ได้ได้นี่เขาเล่นชั่วโมงหนึ่งจริงๆทุกคน
เออครั้งแรกด้วย
โอเคทีมที่สองครับคนแรก
ไปจะแข่งเราเราแพ้นะ
เองใจเย็น เดี๋ยวพี่แก้ให้เดี๋ยวพี่แก้ให้
ยอมจับเวลาเฮ้ยใครจับเวลา
เอาบอร์ดไหม
เราจะได้ทั้งสองอัน
รอบหน้า channel ต่อ
พี่นาชีที่สายธุรกิจนะ
นักธุรกิจ
นักธุรกิจ
มือหน่อย
แชร์ด้วยแชร์ด้วยแชร์ด้วย
เอาเอาเฮ้ยต้องร่วมมือกันนะ
ร่วมมือกันร่วมมือ
ทำให้แพ้นะ
ได้ได้ได้
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีมเดี๋ยวผมจะเล่นโดยไม่ใช้มือเลย
เขาใช้
เขาใช้ขาอย่างเดียวแล้ว
ไม่ใช่บาส
อะไรอยู่เนี่ย
โอเคพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยไวอัสว่ะเฮ้ยได้ว่ะ ได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
เตรียมตัวเสียบอร์ดเลยมั่นใจผมมั่นใจ
เฮ้ยเด็กคนนี้ผมเห็นเขาเล่นมาหลายคลิปนะทำไมเขาได้แค่นี้วะ อะไรเนี่ย
ขากลับมาเลย
มาเลย
ขากลับมาเลย
เฮ้ยเขาโชว์เทพเขาโชว์เทพ
เอาชนด้วยเอา
นี่นี่
เอา
ไปมาใหม่ไปมาใหม่ ยังไม่เข้า
เขาล้มเลยเนี่ย
ยังไม่เข้า
เอาคนต่อไปคนต่อไป
คนต่อไป
คนทีมสุดท้าย
คนต่อไป
โอ้ทับทีม
เขาเอาคน basic ลงก่อนนะรอบสองน่าจะเดือดนะรอบสองนี่ตัวเต็งสามคนเลยนะ เฮ้ย
ไปทับทีม
โอเค
ทีมครับ
สองสามไป
ไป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 ทับทีมไป
พี่บอส
เฮ้ย
ผมเชียร์สุดชีวิตเลยครับ
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยว
ไปไป
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
วิ่งเลยหยิบบอลแล้ววิ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หยิบบอลแล้ววิ่งเลย
ได้ไม่ได้
เล่นเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟไม่ไม่ได้วิ่งจ็อกกิ้ง
เฮ้ย
เฮ้ยได้
ได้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 เอียงอีกเอียงอีกเอียงอีก
ไม่ไหวอ่ะ ไม่ลำก็อย่างนี้เลย
โอ้ต้องลำไปด้วยนะ
ต้องมา
เอียงอีกเอียงอีก
เฮ้ยได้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 
เอียงอีกเอ้ยได้อยู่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 ผมว่าผม
กลับมากลับมา
ผมผมชนะแล้วผมผมชนะแล้วมาเลยมาเลยมาเลยโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาเลยมาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ผมว่าพี่ผมชนะว่ะพี่ แบบ basic basic อ่ะ
ผมว่าพี่บี้สิบวิไปมาจบ
โอ้
เชื่อในหัวหน้าผมอย่างนั้น
ได้เปลี่ยนบอร์ด
พี่แพ้เถอะ แพ้เถอะ
พร้อมครับพี่เอากี่วิดีกว่าโอ้โห
พี่พี่กี่
ผมว่าสองวิพอ
เฮ้ย
ได้ไหม
แก๊สเหลืออะไร
ถ้าพี่บี้ชนก็เสียฟอร์มอ่ะ
บนน้ำแล้วบนบกแล้วเล่นหมดแล้วอ่ะแพ้ไม่รู้พูดไงแล้วอ่ะ
อย่าคิดอย่าพูดเยอะ ผมไม่ได้ซ้อมซิกแซกแบบนี้
โอเค
หนึ่งสองสาม
โอ้ยมาดีมาดี
เฮ้ยโคตรผิว
เฮ้ย
ผิวผิว
นี่เขาได้มาสองปีแล้วนะ
จริงๆผมสอนเขาเล่นพี่เมื่อกี้
จริงเหรอ
สอนเขาลำหรือเปล่า
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
ไปแล้วไปแล้ว เบรกไม่อยู่
คือเขาไม่ลงพื้นเลยแม้แต่แอะเดียว
ไม่มี
ไม่มีเลย
การเนาะพี่บี้นะคือแบบทำให้ผมอ่ะดูอ่อนแล้วพี่บี้มาตัดหน้าให้ดูเด่นในคลิปนี้มันเป็นแผนการของคลิป
คนดูอ่ะควรรักคุณ
ใช่เพราะคนทำให้บทเขาเด่นเพราะเราออกช่องเขามันให้บทเขาเด่นในช่องผมจะมาเด่นได้ยังไง
ไม่ใช่คุณไม่ควรใช้เวลาเยอะขนาดนั้นคุณเองเข้าใจไหม
เอ้ยมาคนต่อไป
จะเอาจริง
โอเค
เดี๋ยวสอนให้ดูว่า surfboard ที่แท้จริงอ่ะเล่นยังไง
พี่แต่ถ้าล้มมันจะฮามากคลิปจะ peak ผมว่าคนล้มหน่อยคลิปจะ peak
ไม่ได้เขาเด่นเขาเด่นเขาเด่น
แต่ต้องมีช็อตล้มให้อันนี้เด่นแล้วต้องเป็นล้มอันนี้กระดูกหักทีมต่อไปอ่ะเพราะขององค์ประกอบ YouTuber
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาบอร์ดไหม
เราจะได้ทั้งสองอัน
เดี๋ยวสอนให้ดูว่า surfboard ที่แท้จริงอ่ะเล่นยังไง surfboard ที่แท้จริงอ่ะเล่นยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ลูดลูดเอาเลย
คุณ
ผมเข้าใจพี่ทัศน์เขาทำคอนเทนต์ให้
ไอ้จี้มาไหมคุณยังไม่ทันได้ซิกแซกเลยคุณชนเก็บเรียบเลยเริ่มเริ่ม
เอาจับเวลาอยู่เหรอ
เอาจริงพี่เอาจริง
ไปยังไงเนี่ยขวดน้ำอย่างเอียงเลย
ผมบอกแล้วมันยาก
เฮ้ยโอ้เขาเลี้ยวไกลจัง
เฮ้ยได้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 หมด
เลี้ยวไกลขนาดเนี้ยบวกอีกสิบขวดยังได้เลย
โอ้ยเขาก็ไป
เฮ้ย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 ยังไงยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
น่าเห็นไหม เขาทำคอนเทนต์ให้พี่
ได้เหลือสองอันเหลือสองอันเหลือสองอัน
พี่ไม่บอกผมผม
เห็นไหมพี่ทัศน์ดีมากพี่
เร็วจี้เร็ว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 
อันนี้บอร์ดสี่หมื่นจริงวะเนี่ยนี่บอร์ดสี่หมื่นจริงวะเนี่ย
ไปตอนสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้ายเออได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย
โค้งกลับมาโค้งกลับมา
มาเลย
มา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 
เฮ้ยนี่นี่
ทางตรงไม่ยอมแพ้จริง
ได้คำเดียวลืมข้ามชาแนลไปซะ
สิบวิก็พอแล้วมั้งพี่
เฮ้ย บอสบอสมาคุณบอสนะสิบวิ
พี่บอสช่วงท้ายคลิปแล้วพี่รู้เนาะเราควรพีคสุดๆเลยแต่เนี้ยคนจะได้กด sub กระดูกหัก
แล้วเอาตรงต้องเป็นไฮไลท์เว้ย
เออ
เอากระดูกหักเป็นไฮไลท์หน้าคลิป
บอสกีรติเล่นกับบี้สกากระดูกหัก
โอ้คนกดยับเลย
ใช่ใช่
พี่ชวนผมมาทำไมเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทรงดีทรงดี
เฮ้ยตรงนี้เฮ้ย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 ได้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  เฮ้ยโอ้โห โคตรไวมาแล้วมาแล้วบอลโคตรไวอ่าเก็บให้เก็บให้โอเค
ถือว่าเร็วอยู่สูสีสูสีกับพี่บี้เลยคนนี้
ไม่พีคแล้วคลิปไม่พีคแล้วตัดออกคลิปไม่พีคแล้ว
เดี๋ยวเรากำลังรวมคะแนนนะครับผมทุกคนนะฮะรวมเวลาว่าใครที่ใช้เวลาน้อยสุดคือผู้ชนะแล้วได้บอร์ดไปนะครับผม
เราจะเริ่มประกาศจากอันดับสองก่อนนะครับผมอ่าคือยัง
ยังยังยัง
ทีมที่สองทำเวลาไป
ยัง
สองนาทีสิบห้าวินาทีคือทีมของ คือทีมของ อันและทัชชี่ครับผม ที่สองไม่หล่อไม่หล่อไม่หล่อ
เป็นไงเป็นไงบอกแล้วบอกแล้วอย่าให้เอาจริงอย่าให้เอาจริงอย่าให้เอาจริงโอ้ยอย่าให้เอาจริงอย่าให้เอาจริง
ตัวต่อไปเราจะไม่ประกาศที่สามนะครับเราจะประกาศที่หนึ่งเลยแล้วกัน
ที่สามรู้ตัว
ที่สามรู้ให้เขารู้ตัวเองกันไปอันดับหนึ่งทำไปเพียงแค่หนึ่งนาทีสิบสามวิเท่านั้นคือทีม
สิบวิก็พอแล้วมั้งพี่
เฮ้ย บอส
เล่นหมดแล้วอ่ะแพ้ไม่รู้พูดไงแล้วอ่ะ
อย่าพูดเยอะ ผมไม่ได้ซ้อมที่แข่งแบบนี้
คือทีม บอสและทัพทีมครับผม ไอพี่เอาผมผมขอแล้วกันนะพี่
ขออันนี้
ผมขอแล้วกันนะ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
ไม่ได้บอกกลับบ้าน
ไม่เสีย
เราไม่เสียครับผม
ไม่เสีย
รู้เวลาตัวเองอยากรู้อยากรู้เวลาตัวเองไหมบอกเลยแล้วกันเผื่อคนทางบ้านเขาจะแบบว่าสงสัย
อ่ะพี่บี้ได้เท่าไหร่
พี่บี้นะครับทำเวลาไปได้ทั้งหมดสิบแปดวินาทีจุดสาม
โอ้โห ทวงสุดๆเลย กูเนี่ยทวงเขาสุดๆเลย
เป็นของลูกเอกนะอย่าตกใจนะ
ตกใจว่ามันน้อย
สองนาทีจุดยี่สิบเอ็ดวินาที
ให้มองอะไรกันเหยียดผมเหรอคุณมองอะไรกัน
อย่าไปหาเรื่องเขาดิ
เขาเหยียดผมอ่ะ
แพ้เลยโอเคครับวันนี้เราก็มาถ่ายกันที่นะ อี เอส ซี Park Space Pumper นะครับก็มาเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้ครับผมแล้วตรงนี้มันเป็นที่เดียวกันกับ อี เอส ซี Thai Wake Park นะก็ก็สามารถมาเล่นได้เหมือนกันนะครับก่อสร้างตรงนี้เขาจะสร้างให้มันเป็นลานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับนะมีทั้งแบบเอาไว้ปั๊มนะลานไว้ปั๊มมี bowl สำหรับเล่นเป็นเป็นคลื่นนะครับแล้วก็วันนี้เป็นลานเซิร์ฟใหญ่ๆนะครับตรงนี้กำลังก่อสร้างอยู่ครับเรามาถ่ายก่อนที่เขาจะสร้างเสร็จนะทุกคน
ดีมากนะข้างในอ่ะแบบว่าสวยๆเลยค่ะแบบว่า smooth เลย
วันที่สิบเอ็ดนี้เปิด soft opening
อ๋อ
โอเคครับก็ฝากไปติดตามของแต่ละช่องนะครับช่องบอสกีรตินะครับ
สวัสดีครับ
Epictime นะครับผมนะครับ oppa thuchy นะครับผมแล้วก็อยู่ไม่นิ่งนะครับโอเคครับตอนนี้ก็สนุกมากครับผมก็ถ้าใครเล่นเซิร์ฟอยู่นะครับเซิร์ฟสเก็ตอยู่ก็คอมเมนต์บอกนะเดี๋ยวบางทีเราไปเล่นด้วยกันใครมีที่ไหนแนะนำก็เดี๋ยวพวกผมไปเล่นด้วยนะครับผมเองเนี่ยเป็นครั้งแรกของเอก
เฮ้ยหนุกนะเล่นได้ชั่วโมงนึง
ไปท้าเขาเสียบอร์ดดีกว่า
เฮ้ย
พี่พี่ไม่หมดพี่หมดแล้ว
เราเป็นอะไรกับบอร์ด
เราต้องไปเอาเพิ่ม
พี่พูดนะอาจจะเป็นจริง
มึงไม่ต้องไปแล้ว หยุดหยุดเล่นเลยหยุดเล่นเลยหยุดเล่นเลย
โอเคบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย